โอเค Look, uh, my brother is ambitious ก็คือ ถ้าเกิดคำประโยคไหนที่มันไม่เกี่ยวข้องกับ ambitious เนี่ย ประโยคนั้นก็คือ ก็คือไม่ support นะครับ เราก็เอาประโยคนั้นเอ่อคำว่า ambitious ในที่นี้หมายถึงความทะเยอทะยานนะครับ He likes to watch the latest news on television. เขาชอบที่จะดูข่าวล่าสุดกับทีวีนะครับ นักเรียนก็ลองไปคิดดูว่ามันเกี่ยวข้องกับ ambitious ไหมครับ ข้อสอง He takes extra classes at school. เขามีคลาสพิเศษนะครับ ในที่โรงเรียน He's captain of football team เขาเป็นกัปตันในทีมฟุตบอล He already decided he want to be a doctor. ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะเป็นคุณหมา เอ้ย ไม่ใช่คุณหมอนะครับ He takes a trip to Switzerland every year นะครับ เขาไปท่องเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทุกๆปี อีหยังก็ข้อไหนเอ่ยที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ support dominant impression เชิญครับนักเรียน นักเรียนตอบได้นะครูหันรอคำตอบนักเรียนนะครับครูหันตอบไปมันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่ามันก็ถูกทุกข้อเลยครับ เชิญครับ ครับผมง่วงนอนมากครับโอเค มีใครตอบได้ไหมครับ knock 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 ตื่นตื่นตื่นข้ออะไร A B C D E เออโอเคนะครับ เราก็เอาข้อ A นะครับ ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับ dominant impression นะครับ My best friend is shy. My best friend is shy. เพื่อนที่ดีสุดของฉันนั้นเป็นคนที่อาย She never speaks to people at a party. She likes to read books a lot. Never raises her voice. Likes to wear a green sweater. Always disappear when I want to do some introduce her to someone. ข้อไหนที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับกับ dominant impression เชิญครับนักเรียน ก็เป็นข้อ ข้อดีนะครับ ข้อดีสวมใส่เสื้อสเวตเตอร์มันไม่เกี่ยวข้องกับ มันไม่เกี่ยวข้องกับ อายเลยนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับอายโอเคนะ ผู้หันทำถูกนะ โอเค My aunt is kind. My aunt is kind นะครับ My aunt is kind. Always remember my birthday นะครับ Likes to work in the garden. Likes to listen classical music and read poetry. Always may offer me a cup of tea when I visit. Uh, offer me a sweater when I'm cold. เชิญครับ โอเค ในข้อนี้นะครับ สิ่งที่แสดงถึงความใจดี ก็คือข้อ A ก็ใช่นะครับ เพราะว่าจำชื่อจำวันเกิดเราได้ ข้อ B like to work in garden อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันแสดงถึงความใจดีเปล่า Listen to classical music read poetry always cup coffee offer me เหลือสองข้อนี้ครับ like to listen and work in the garden she's kind คนที่เป็นคนใจดีนั้นนะครับ นั้นก็อะไรที่เกี่ยวข้อง work in the garden หรือว่า listen classic น่าจะครูหันไม่แน่ใจนะครับข้อนี้น่าจะเป็นข้อนี้นะครับที่ไม่เกี่ยวข้อง work to in the garden อันนี้ยังเกี่ยวข้องนะครับ ให้พืชมันเจริญเติบโตก็แสดงถึงความใจดีอะไรประมาณพวกนี้นะครับ โอเค นักเรียนมีคำถามไหมครับ You cannot minimize โอเค อันนี้ก็ ต่อมานะครับ ใน exercise สอง Read the following essay written by a student. Answer the question at the end of the essay. ให้อ่านแล้วก็ตอบคำถาม แต่ครูหันมาดูคำถามก่อนนะครับ essay ยาวประมาณ สี่ห้า พารากราฟ What is the thesis statement? Circle it นะครับแป๊บนึงนะครับนักเรียนขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับโอเค Where is the thesis statement? นักเรียนครับครูหานขออนุญาตสรุปคำว่า thesis statement นะครับ thesis statement ก็คือ Thesis statement ก็คือประโยคสุดท้ายของ paragraph ใน topic sentence นะครับ ในใน paragraph แรก โอเค ก็คือ thesis statement ก็คือ last sentence นะครับ Last sentence of topic sentence. Paragraph เออนักเรียนครับ thesis statement ก็คือประโยคสุดท้ายของ paragraph ที่ที่มีที่มี topic sentence First topic sentence paragraph คือประโยค thesis statement ก็คือประโยคสุดท้ายของ paragraph แรกที่มี topic sentence นะครับ paragraph ที่สองที่สามไม่เอา เอาเฉพาะ paragraph แรก แล้วก็ประโยคสุดท้ายมันคือ thesis statement นะครับ อันนี้ครูหันย้ำไปย้ำมา หวังว่านักเรียนคงจะพอเข้าใจได้นะครับ โอเค ทีนี้ โอ้โห เรียนมาตั้งนาน ครูหัน ครูหันก็ลืม แป๊บหนึ่งนะครับ เรียนมาตั้งนานครูหันลืม เปิดสวิตช์อีกอีกมุมหนึ่งนะครับ มันเป็นอีกทิศทางหนึ่งของเสียง ซึ่งตอนนี้เสียงมันน่าจะชัดกว่าเมื่อกี้นะครับ โอเค What is the topic sentence in each of the body paragraph? Underline it. ก็ให้เราหา topic sentence ในแต่ละ paragraph นะครับ โอ้เดี๋ยวสักครู่นะครับนักเรียนมันมีเสียงอะไรซ่าๆอยู่ด้านนอกนะครับนักเรียนเขากำลังก่อสร้างอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ โอเค ในอันนี้นะครับ ในข้อต่อมา ข้อที่สาม topic sentence topic sentence แต่ละ paragraph double underline the words that dominant impression นะครับ ก็คือใน topic แต่ละ body double line the word that ให้ขีดเส้นใต้คำที่เป็น dominant impression นะครับ dominant impression โอเค เรามาเริ่มทำโจทย์กันได้เลยนะครับนักเรียน โอ้ my god จะจบเนี่ยสามสิบก็คือ thesis statement นะครับ เราก็หา ก็วันนี้ก็อาจจะช้าๆหน่อยนะครับนักเรียนเพราะว่าชีวิตมันยังไม่ลงตัวนะครับ นี่เป็นวัน นี่เป็นวันที่สอนที่วันแรกที่ผ่านมามาสอนนะครับ เมื่อวานสอนพวกเราอยู่ที่บ้านนะครับ มันจะลงตัวกว่า อันนี้สอนในห้องของนักเรียนจริงๆเลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะไม่ลงตัว My cousin Patricia teacher เอ่อนี่ครับคือ thesis statement นะครับนักเรียนอันนี้ขอตอบข้อหนึ่งนะครับ ข้อต่อมา topic sentence ของแต่ละ paragraph topic sentence ก็คือประโยคแรกผู้อ่านเขาจะใช้สีม่วงแล้วนะครับอันนี้คือข้อสองอันนี้คือข้อสองอันนี้ก็คือเอ่อ in conclusion ก็ไม่ใช่แล้วนะครับ มันเป็น paragraph สรุปแล้ว Topic sentence is body underline โอเคแล้วก็ underline dominant impression สองเส้น โอเค ข้อสามก็คือ หลัง verb นะครับ อันนี้ก็คือ ผู้อ่านขออนุญาตใช้ ใช้หมึกสี สีส้มแล้วกัน ข้อสาม Good leader โอเค จบแล้วนะครับ Writing an essay นักเรียนครับ วันนี้เดี๋ยวเราจบหน้านี้ก็คงจะพอนะครับนักเรียน ผู้อ่านตีเส้นไว้ก่อน โอเค Discuss, answer this question with your classmate. Why it's difficult for girls? โอ้ครูหันเขียนการบ้านนี้ไว้ก่อน โอเค เอ่อนักเรียนครับครูหานคิดว่า เอาแค่ประมาณนี้ก่อนดีกว่า คราวหน้าค่อยมาต่อนี้นะครับนักเรียน สภาพเยินมากครูหานเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าโอเคครับนักเรียนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับนักเรียน ขอบคุณนะครับนักเรียนทุกคน สวัสดีครับนักเรียน